นิดนึงค่ะ แต่พอคลายตัวแล้วคือทรงสวยมากทุกคนจ๋าตัวนี้นะคะ เป็นแบบทรงตัดตรงค่ะ ถ้าใครที่ชอบแบบทรงตัดตรงออมก็แนะนำเลยนะคะสำหรับตัวตะกร้านี้นะ ราคาจะอยู่ที่ 489 บาทนะคะ ตัวนี้เนาะราคาจะอยู่ที่ 489 บาทค่ะ ใครที่สนใจกดสั่งได้เลยนะคะ ผมตัดตรงน่ารักมากทุกคนค่ะสำหรับตัวตะกร้านี้ค่ะ ด้านหลังนะคะ จัดแต่งทรงง่ายด้วยนะทุกคนค่ะสำหรับวิกผมที่แบบเป็นผมสั้นแบบนี้ค่ะ ทุกคนไม่ต้องกังวลเลยว่าใส่ไปแล้วเอ้ยน้องจะแบบจัดแต่งทรงยากหรือเปล่านะคะ ตัวนี้ไม่จัดแต่งทรงยากเลยนะคะดูในตะกร้าก่อนได้นะคะลองดูในตะกร้าก่อนได้นะ เอาไปทัดหูแบบนี้ก็น่ารักทุกคนทรงนี้ หลุดง่ายไหมคะไม่หลุดง่ายเลยลูกค้าสามารถแบบก้มหัวได้สะบัดได้เต็มที่เลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้ถ้าเราปรับวิกแน่นะคะน้องไม่หลุดระหว่างวันแน่นอนเนาะหลายๆท่านอาจจะกังวลว่าเอ๊ะถ้าเราแบบใส่ในชีวิตประจำวันน้องจะหลุดหรือเปล่าไม่หลุดแน่นอน เนี่ยลูกค้าทรงนี้ใส่แล้วก็คือสวยแบบเนี้ยสวยเลย ด้านหน้า